สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะตำซั่วค่ะ ทุกคน ตำซั่วกุ้งสดแล้วก็หอยแครงเนาะค่ะตำซั่วขนมจีน ข้าวปุ้นถาด มากินแบบแซ่บน้องกันเด้อค่ะ แล้วก็สิมีไข่ไข่ลูกเป็ดไข่ลูกเป็ดอันเหลือตั้งแต่มื้อถ่ายคลิปมื้อนั้นล่ะค่ะ กินบ่เบิดเหลืออยู่สามหน่วย ก็เลยเอามาไว้ กินกับตำซั่ว หอยแครง ข้าวปุ้นถาดเสร็จมันอืดเนาะ อืมถ่ายรูปจักบาทก็รู้ เอามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะโอ๊ย เหมือนสิได้ม่วนเขาบ่เนี่ย อืม อืม กุ้ง อืม ผักซี่ ขาดแค่หมูเนาะ ไข่ระยะสอง เมื่อเอาโตมันออก โตอ่อนมันอะ แซ่บค่ะมันสิเป็นมันๆบ่เหม็นนะคะ ไม่เหม็นคาวอร่อย อืมกุ้ง ตำพอดีกินแล้วค่ะ บ่ตำหลาย ตำหลายๆแล้วก็เหลือเนาะกินคนเดียว อืม อันนี้คือระยะสาม นี่คือหนึ่งสีมันเป็นโตแล้วนะคะเนี่ยเป็นโตมีขนแล้ว อืม บ่กินโตก็เอาแต่ไข่ กินแต่ไข่แดงมัน ส่วนนี้ก็เอาทิ้ง ข้างในมันสิเป็นโตไหม ชอบ อืม อืม